สวัสดีจ้ะพี่น้องเพื่อนๆจ้า มาค่ะมา ฤกษ์งามยามดี กินข้าวนำกันจ้ะ เลิกงานมาแล้วเมื่อย หาเฮ็ดแนวกินเบิ่งดูเฮ็ดหยังฮู้บ่ ตำส้มตำใส่อัน หอยนางรมจ้ะนะ เพื่อนนั่นเพื่อนซื้อมาฝากเนาะค่ะเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ กินนำกัน ผัดหมี่ ผัดหมี่อีกละ มึงดูผัดหมี่จ้ะ ผัดหมี่ ผัดหมี่โคราช <laughs> ผัดหมี่เต็มเลยจ้ะ พู้นล่ะ อยากนำบ่ อยากนำบ่จ้า มาเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่ามาเด้อค่ะเด้อ เส้น อันขนมเส้นยายศิริพรเบิดค่ะเพื่อนๆจ้า ก็เลยได้ผัดหมี่เนาะค่ะเนาะ ผัดหมี่กินกับส้มตำเนาะ มาเด้อจ้ะเด้อ นี่ล่ะ แซ่บๆนำกัน เลิกงานมาเมื่อย หาของกินจ้ะ มาเด้อ ขออนุญาตกินมือเด้อจ้ะเด้อ ไปซื้อหอยนะ หอยแมลงภู่มาตำใส่ เลิกงานมาเมื่อย หาของกิน มาเด้อ แซ่บๆกันจ้ะ แซ่บ แซ่บ งานหลายพี่น้องเอ้ย นะ แซ่บจ้ะ กินยามใดก็บ่เบื่อผัดหมี่ ผัดหมี่บ้านคือโคราชนะจ๊ะ เส้นขนมเส้นเบิด ได้ผัดหมี่กินแทน หิว บ่ปากบ่เว้า มาเด้อ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แขกหลายเพื่อนๆเด้อ ที่ทำงานโรงแรม เต็มจ้ะ แขกลงมาเที่ยวอากาศดีแล้ว อากาศดีดี ย่างมาบ้าน คนนั่งกินนั่น ปลากินนั่นเบียร์ เต็มอยู่ เขาเปิดบาร์ข้างนอก ผัดหมี่ส้มตำเด้อเพื่อนๆเด้อ อยู่ง่ายกินง่าย บ่ได้กินโดนแล้ว แคบหมู แซ่บเด้อเพื่อนๆ ขอท่า ครับ หวานดีดี เพื่อนๆจ้ะ พี่น้องจ้ะ สิเซาส่ำนี่ล่ะ เฮ็ดให้เบิ่งส่ำนี่ล่ะ เอาเป็นว่า ยายศิริพรขอบคุณนะคะเด้อ ที่เราเข้ามารับชม มาแซ่บๆนำกัน เบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญเด้อ อายุมั่นขวัญยืน อยากกลับไปหามากิน แซ่บๆ ขอบคุณเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่เข้ามารับชม แล้วก็อย่าลืมฝากซับสไครบ์ไว้ให้กันนะคะเด้อ ยายศิริพรที่ทยอยไปเยี่ยมทุกบ้านนะคะเด้อ ใจเย็นๆ รักน้อยๆ ขอให้นานๆ สู้ๆ ไปนำกันจ้ะ แล้วก็เลิฟๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานเข้าใจแหน่เด้อ ทยอยไปเยี่ยมทุกคนค่ะ ส่ำนี้ล่ะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณที่มารับชมไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย